มาค่ะ ทุกคนค่ะ มาดูซุ้มตัวนี้กันค่ะ วันนี้ SK จะพาทุกคนนะคะ มาดูซุ้มไม้เฌอร่าตัวนี้เลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าองค์ประกอบครบถ้วนจริง ๆ เลยค่ะ ทั้งความสวยความน่ารักความโมเดิร์นความมินิมอลแล้วก็บวกกับความทันสมัยนะคะ บอกเลยค่ะว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆสำหรับตัวนี้นะคะ มีขนาดอยู่ที่สามคูณสามเมตรนะคะ หน้ากว้าง สาม เมตร ลึกลงไป สาม เมตรเลยนะคะสำหรับตัวประตูจะอยู่ทางด้านหน้านะคะ ประตูเป็นประตูกระจกบานเลื่อนนะคะ ขอบกระจกเป็นอลูมิเนียมสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนกระจกเลื่อนง่ายมากๆ สามารถล็อกได้ด้วยนะคะ ด้านในก็จะโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในนะคะ ขาวแบบตะโกนเลยค่ะ ทุกคนพื้นก็ขาวนะคะ ฝ้าก็ขาวนะคะ และก็ผนังก็ขาวด้วย ตัวนี้นะคะ ระบบไฟเดินท่อร้อยสายอย่างดีดวงไฟฝั่งฝ้าแบบนี้เลยนะคะหน้าต่างเป็นกระจกบานเลื่อนสองฝั่งแบบนี้เลยค่ะ ให้ feel แบบโอ้โห สามารถมองไปข้างนอกได้สบายนะคะ ไม่อึดอัดนะคะ แล้วก็ให้ feel แบบโล่งๆด้วยนะทุกคน ภายในนะคะ ลูกค้าสามารถติดแอร์ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราตีฝ้ากุผนังให้ลูกค้าแล้วนะคะ สามารถติดแอร์ได้ตามสบายเลยค่ะ ไม่ร้อนแน่นอน ใครที่สนใจอยากได้นะคะ ติดต่อมาเลยนะคะ ที่แฟนเพจ SK โรงงานผลิตซุ้มกาแฟและเคาน์เตอร์ขายของนะคะ ทุกคนคิดอะไรไม่ออกอยากเปิดร้านอะไรนะคะ ขอให้มาบอก SK เลยค่ะ เดี๋ยว SK จัดให้